บ้านรถโฟล์คบริจาคให้มาเพื่อประมูลในการทำบุญสำหรับปีนี้นะครับ ราคาขายปกติทั่วไปที่ 10,000 บาทนะครับ ตอนนี้ผู้ที่ร่วมประมูลของเราให้ราคาถึง
แป้งอะนะ สลิม
1,500 บาท
7,500 บาท
มาเจอกันที่เนี่ยแหละ
8,000 ผมนับ 3 ทันทีครับ
เพื่อนสนิทกัน
8นะฮะ 8,000 นับ3 ทันที
แฟนมัน อยู่ DW
ครับผม
มีใครให้ 8,000 ไหมครับ 8,000 คือไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ
ไม่ต้องคิดครับนับ 3 ครับ
มีใครให้ 8,000 ไหมครับ มีใครให้ 8,000 ไหมครับ
อ๋อ
พี่อ้วนครับ
อันไหนพายาง
พี่อ้วนครับไม่ต้องสบตาครับพี่นับ3 เลยครับพี่ต้นก็บอกนับ3เลยครับ
ผ้าใบมั้ง ผ้าเนี่ยผ้าที่มันกันฝน
กันฝนได้มันเป็น
พี่อ้วนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำถ้วยให้พี่ครับ
ผ้าเหมือนยางๆอ่ะผ้าใบ
8,000
เขากรีดเหรอ
นับเลยนะพี่
นับ 3เลยนะครับ ที่ผมสัญญาไว้ ให้พี่อ้วนไปสักชิ้นหนึ่งครับ
ส่วนใหญ่เขาไม่ขี่ไปจอดไหนไงกันอย่างเงี้ยจอดไว้ที่บ้าน
หรือว่าจะสู้ครับ
สู้ไหมครับ